ไปกันเลย มุ่งไปหาพระอาทิตย์ตก ในเมือง เฮ้อ อึดอัดชะมัด ถอดได้แล้วใช่ไหม เราจะมานิ่งนอนใจไม่ได้นะ ต้องรีบหนีแล้ว พวกนั้นต้องส่งคนออกมาตามหาแน่ เราต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดค่ะ อีกเดี๋ยวก็คงปิดถนนหมดแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ฉันเตรียมเอาไว้หมดแล้ว ทางนี้รีบไปกันเถอะ รุ่นพี่ชิโรโกะ ทำไมไม่ถอดหน้ากากล่ะ ไม่อึดอัดเหรอ เจออาชีพที่ใช่ก็เลยไม่อยากถอดออกละสิ โชคดีแค่ไหนแล้วที่รุ่นพี่ชิโรโกะมาที่อาบิดอส ถ้าไปอยู่โรงเรียนอื่นคงได้เป็นอาชญากรไปแล้ว <laughs> เหลือบมองเฉย เอ๊ะ ถอดด้วย <laughs> เคลียร์พื้นที่แล้วค่ะ จากนี้ก็ปลดปล่อย เอ้ย ปลอดภัยแค่ ปลอดภัยแล้ว เยี่ยม เราทำสำเร็จ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเราจะปล้นธนาคารอาชญากรรมในตลาดมืดมาได้ เฮ้อ ชิโรโกะจัง ยังเก็บบันทึกการเดินรถไว้ใช่ไหม อยู่ในกระเป๋าน่ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ทำไมในกระเป๋ามีแต่เงินล่ะ หา รุ่นพี่ชิโรโกะไปเอาเงินสดมาแทนงั้นเหรอ ฉันเอาเอกสารที่เราต้องการมาแล้ว ส่วนเงินนี้อยู่ๆพนักงานของธนาคารก็เอามาใส่กระเป๋ามาให้นะ ไหนดูซิ โห น่าจะถึง100 ล้านเยนเลยนะ เราปลดเงิน100 ล้านเยนมาได้ภายใน5 นาทีเนี่ย เยี่ยมเลย ว่าแต่ทำไมทำหน้าเหม่อลอยแบบนั้นล่ะ เก็บเงินนี้ไปเถอะนะ เดี๋ยวก่อนค่ะ จะใช้เงินนี้เหรอคะ ทำไมเหรอ อายานิจัง เราต้องจ่ายหนี้นะ ถ้าทำอย่างนั้นมันก็เป็นอาชญากรรมจริงๆสิคะ เซริก้าจัง อาชญากรรมอะไรกันล่ะ เงินพวกนี้คือหยาดเหงื่อแรงกายและแรงใจของพวกเรานะ แต่ธนาคารผีนั่นกลับเอาไปใช้ก่ออาชญากรรมไม่ใช่หรือไง อีกอย่างถ้าไม่เอาออกมา เดี๋ยวพวกอาชญากรก็คงเอาเงินพวกนี้ไปเปลี่ยนอาวุธ และกระสุนกันหมด ปล้นเงินจากอาชญากรมันผิดตรงไหนล่ะ ฉันเห็นด้วยกับเซริก้าจังค่ะ เราเอาเงินทุนของอาชญากรไปใช้ในทางที่ดีกันดีกว่านะ เห็นไหม ถ้ามีเงินนี้หนี้ของโรงเรียนอบิดอสก็จะลดลงนะ มันก็จริงอยู่หรอก และชิโรโกะจังล่ะ คิดว่ายังไง ไม่เห็นต้องถามฉันเลย ยังไงรุ่นพี่โฮชิโนะก็คงไม่เห็นด้วยอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง หือ ชิโรโกะจังนี่รู้ใจฉันจริงๆ สิ่งที่พวกเราต้องการมีแค่บันทึกการเดินรถเท่านั้น ไม่ได้ต้องการเงิน ครั้งนี้ถึงจะบอกว่าไม่เป็นไร เพราะเป็นเงินของคนร้ายอีกที แต่ถ้ามีครั้งหน้า หรือครั้งต่อๆไปแล้วก็ ถ้าเราเริ่มคุ้นเคยกับวิธีนี้แล้วแล้วก็ ต่อไปคงไม่คิดอะไรมากแบบนี้หรอก เข้าใจนะชิโรโกะ และถ้าสักวันหนึ่งเกิดเรื่องฉุกเฉินกับเรา ตอนนั้นเราก็คงหาข้ออ้างมาทำเรื่องที่ไม่สมควรทำขึ้นมา เฮ้ๆลุงคนนี้ไม่อยากให้รุ่นน้องที่น่ารักทำตัวแบบนั้นหรอกนะ ถ้าเป็นแบบนั้นขึ้นมา การต่อสู้เพื่อรักษาโรงเรียนที่ผ่านมาก็คงไร้ค่า พูดได้ดีนี่ ถ้าเราจะใช้ลูกไม้แบบนี้ตั้งแต่แรก เราก็คงขอให้โนโนมิจังเอาบัตรโกลเด้นการ์ดรูดจ่ายหนี้ไปหมดแล้วล่ะ จริงๆฉันก็เคยเสนอแบบนั้นแล้ว แต่รุ่นพี่โฮชิโนะก็ปฏิเสธ ฉันเข้าใจค่ะ ถ้าเราหาเงินมาอย่าง ไม่สุจริต และต่อให้จ่ายหนี้ของโรงเรียนได้ทั้งหมด ก็คงไม่ใช่โรงเรียนอบิดอสที่เราภาคภูมิใจอะนะ ใช่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทิ้งกระเป๋าไว้ที่นี่ เอาแต่เอกสารที่เราต้องการไปก็พอ โถ่เอ้ยน่าอึดอัดชะมัด เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย ถ้าทิ้งเงินไว้อย่างนี้เหรอ ทำไมถึงดื้อรั้นกันแบบนี้ฮะ แต่หากเป็นคำสั่งของหัวหน้า ฉันเองก็ไม่รู้สถานการณ์ของอบิดอสหรอกนะคะ แต่ถ้าเอาเงินนี้ไป เราอาจเข้าไปพัวพันกับเรื่องวุ่นวายอื่นก็ได้ค่ะ จะมองว่าเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งหายนะก็ได้ งั้นคงไม่มีทางเลือกอื่น ฉันจะเอากระเป๋านี้ไปทิ้งให้ดีเองค่ะ ฝากด้วยนะ เดี๋ยวค่ะทุกคน มีใครกำลังมาทางนี้ แน่นอนว่าเป็นฮารุ ผู้คุมตลาดเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ไม่น่าจะใช่ศัตรูนะคะ ไหนขอดูหน่อยสิ ฮารุจากหน่วยรับจ้างสารพัด <laughs> รอด้วย หือ ใจเย็นๆก่อน ฉันไม่ได้มาร้าย อะไรของเขาเนี่ย โจมตีเลยไหม เอาไงดี แค่โจมตีเลย ก็จะดูยังไงยังไงอยู่ คนรู้จักเหรอคะ เฮ้ๆรู้จักดีเลยล่ะ คือว่า ฉันเห็นการปล้นธนาคารของพวกเธอมา ทำยังไงถึงปล้นธนาคารของตลาดมืดได้ภายใน5 นาที และนี่ออกมาได้อย่างสบายแบบนี้ แบบนั้นน่ะ นี่มัน skill ของคนนอกกฎหมายที่หาไม่ได้ในเมืองนี้เลยนะ เอ๊ะ พูดตามตรง มันน่าประทับใจมากที่เมืองนี้มีคนใจกล้าบ้าบิ่นแบบนี้ ภาพในธนาคารยังตราตรึงใจฉันอยู่เลยครับ ฉันก็เอาด้วย ฉันก็จะเอาด้วย ผู้ที่มีจิตวิญญาณ อิสระอย่างแท้จริงที่ไม่ผูกมัดกับกฎหมายและระเบียบวินัย ฉันก็จะเป็นคนนอกกฎหมายแบบนั้นบ้าง พูดอะไรของเขาน่ะ เพราะงั้นอย่างน้อยก็บอกชื่อของพวกเธอมาหน่อยสิ ชื่อเหรอ ชื่อกลุ่มอีกฝ่าย ชื่อกลุ่มชื่อฝ่ายชื่อชมรม ชื่ออะไรแบบนี้ไงล่ะ ก็ฉันอยากจดจำพวกเธอไว้ในส่วนลึกในใจนะสิ ถึงจะไม่รู้ชื่อจริงก็เถอะ ยายนี่ต้องเข้าใจอะไรผิดอยู่แน่ๆ ได้ค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ฮะรุ่นพี่โนโนมิ พวกเราก็คือกองกำลังหน้ากากมิซึกิ ฮะ กองกำลังหน้ากากมิซึกิ ตั้งชื่อได้สุดยอดมากๆ เท่ชะมัด เฮ้ย เฮ้จริงๆ ชุดเต็มยศของเราคือชุดว่ายน้ำของโรงเรียนกับหน้ากาก แต่ตอนนี้เรารีบก็เลยไม่ได้ใส่แค่หน้ากากนะ เรารีบก็เลยใส่ได้แค่หน้ากากนะ โอเค จะไปบอกอะไรแปลกๆแบบนั้นทำไมนะ ใช่แล้วค่ะ ตอนกลางวันเราจะเป็นไอดอล แต่พอตกกลางคืนเราจะเปลี่ยนเป็นปีศาจแห่งความยุติธรรมที่คอยปราบคนร้ายค่ะ และฉันก็คือน้องคริสติน่าค่ะ น้อง นี่วางคอนเซปต์กันด้วยเหรอ ตาต่อตาฟันต่อฟัน โดดเดี่ยวบนเส้นทางแห่งความชั่วร้าย ความโหดร้ายโดยปราศจากความเห็นอกเห็นใจ นี่แหละคือคติของกลุ่มเรา มา โอ้ my god พวกนั้นทำอะไรกันอยู่นะ ว้าวฮารุจัง ดูมุ่งมั่นมากเลย ทำหน้าเหมือนดูหนังซูเปอร์ฮีโร่เลย แค่นี้คงพอละมั้ง เนียนๆหนีกันไปเถอะ งั้นไปก่อนนะคะ บาย ไปกันเลย มุ่งไปหาพระอาทิตย์ตกกันเลย ค่ะ ถึงพระอาทิตย์จะยังไม่ตกดินก็เถอะ ไปละ โดดเดี่ยวบนเส้นทางแห่งความโหดร้าย ฉันจะไม่ลืมคตินี้เลย เฮ้ย ลำบาก เราควรบอกฮารุนะ แต่จะบอกตอนไหนดี แบบนี้ก็สนุกดีนะ เราดูต่อกันเถอะ คือว่า เอายังไงกับกระเป๋านี้ดีคะ คนพวกนั้นน่าจะทิ้งไว้ด้วยค่ะ เฮ้ออย่าบอกนะว่านี่คือของขวัญที่กองกำลังหน้ากากมิซึกิทิ้งไว้ให้ฉันน่ะ ไม่น่าใช่แบบนั้นนะ ไม่ได้ลืมทิ้งไว้หรอ หนักอยู่นะเนี่ย ลองเปิดดูเถอะว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เอ๊ะ หา นะ นี่มัน จริงสิ ฉันลืมหยิบกระเป๋าเงินสดมาด้วยค่ะ ว่าไงนะ เฮ้ๆยะช่างเถอะ ไหนๆเราก็ทิ้งอยู่แล้วนี่ ไม่ต้องใส่ใจหรอก ใช่ คนที่ต้องการคงหยิบไปเองแหละ นั่นสินะคะ อยากให้คนลำบากที่ไม่มีเงินหยิบไปใช้จังเลยค่ะ เฮ้ๆคิดว่าเราทำเรื่องดีๆไปแล้วกันค่ะ คิดซะว่าคนที่ไม่มีเงินซื้อข้าวประทังชีวิตจะมาเอาเงินนั้นไปซื้อข้าวกินจนอิ่ม แต่มันน่าเสียดายนะ ยิ่งคิดก็ยิ่งโมโห คนพวกนี้น่าหงุดหงิดชะมัด เอ๋ หา นี่มัน อะไรวะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องอดข้าวแล้วสินะคะ สำนักงานหน่วยรับจ้างสารพัด ว่าไงนะ กองกำลังหน้ากากมิสกิ คือพวกเด็กอบิดอสงั้นเหรอ <laughs> ฮารุจังทำหน้าเหมือนตอนรู้ว่าซานตาคลอสไม่มีอยู่จริงเลย น่าตลกจัง ในที่สุดก็บอกไปจนได้สินะ โปรดติดตามตอนต่อไป ความจริงที่ถูกเปิดเผย ต่อสิครับ รอเลย ความจริงที่ถูกเปิดเผย คุณครูกลับมาที่โรงเรียนอบิดอสพร้อมกับฮิฟูมิ แล้วตรวจสอบเอกสารที่ได้มาด้วยกันกับทุกๆคน อะไรเนี่ย หมายความว่ายังไง เอ๊ะ ในบันทึกการเดินรถบอกว่าได้รับเงินจากอบิดอสมา 7,880,000 เยน เป็นรถบรรทุกที่มารับเงินที่โรงเรียนเราไปจริงๆด้วย แต่บรรทัดต่อไปบอกว่าจ่ายค่าภารกิจแก๊งหมวกกันน็อกคาตาคาตะไป 5 ล้านเยน นี่หมายความว่า พอรับเงินจากพวกเราเสร็จก็เอาเงินของพวกเราไปจ่ายค่าภารกิจให้พวกแก๊งหมวกกันน็อกคาตาคาตะที่ทางของพวกมันเนี่ยนะ ภารกิจหมายความว่าพวกนั้นจ้างแก๊งหมวกกันน็อกคาตาคาตะงั้นเหรอ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังแก๊งหมวกกันน็อกคาตาคาตะนี่ก็คือสินเชื่อไคเซอร์สินะ ทำไมล่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ถ้าโรงเรียนล้มละลาย ทางนั้นก็คงไม่ได้เงินกู้ที่เรายืมมาคืนไปแท้ๆ แล้วทำไมถึงมาทำอะไรแบบนี้กันนะ นี่ไม่น่าใช่ฝีมือของธนาคารฝ่ายเดียวแล้ว ต้องเป็นฝีมือของพวกไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่ๆ ใช่ค่ะ แบบนั้นก็ดูมีเหตุผลนะคะ ฉันต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ขอโทษนะคะที่เราทำให้ฮิฟูมิต้องมาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แปลกๆไปด้วย <laughs> ไว้พวกเราไปแถวนั้นก็มาเล่นกันใหม่นะ ได้เลยค่ะ ถึงเราจะยังไม่รู้สถานการณ์ที่แน่ชัดนัก แต่นี่ก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่พิสูจน์ว่าไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นมีความเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมและกลุ่มความ รุนแรงค่ะ ฉันจะกลับไปรายงานเรื่องนี้กับสภาน้ำชานะคะ แล้วก็จะรายงานสถานการณ์ของโรงเรียนอบิดอสให้พวกเขาทราบด้วยค่ะ พวกคนในสภาน้ำชาก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ คะ ฉันคิดว่าพวกแกนนำของโรงเรียนขนาดใหญ่แบบนั้น คงไม่มีทางที่จะไปรู้เรื่องนี้หรอกนักเรียนจากหน่วย ข่าวกรองก็ไม่ได้เอาแต่เล่นสนุกสนุกไปวันๆนี่นะ เป็นไปได้ยังไง ถ้าพวกเขารู้แล้วทำไมถึง เฮ้ ฮิฟูมิจังเนี่ยไร้เดียงสาจริงๆเลยนะ โลกใบนี้น่ะ ไม่ได้มีแต่สิ่งสวยงามอย่างเดียวหรอกนะ ลุงคนนี้เข้าใจความหวังดีของฮิฟูมิจังนะ แต่ถึงจะไปบอกทางนั้นก็คงไม่ได้การแก้ปัญหาอะไรกลับมา ดีไม่ดีพวกเราอาจจะตกอยู่ในสถานะลำบากกว่าเดิมก็ได้ งั้นเหรอคะ ตอนนี้โรงเรียนของเราใกล้จะล้มละลายแล้ว เราไม่มีอำนาจไปคัดค้านการ กระทำของโรงเรียนใหญ่ๆ อย่างทรินิตี้หรือแกฮน่าหรอก เข้าใจที่ลุงพูดใช่ไหมฮะ เข้าใจใช่ไหม หากเขาเอาแต่เหตุผลว่าจะมาช่วยมาบังหน้า แล้วกลายเป็นว่ามาทำอะไรไม่ดีแทน ทางนี้ก็คงขัดขวางอะไรไว้ไม่ได้เหมือนกัน หมายความว่าแบบนี้สินะคะ เออ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเรื่องแบบนั้นอยู่ค่ะ เฮ้อ เรื่องการเมืองนี่ยากจังเลยนะคะ แต่ว่ารุ่นพี่โฮชิโนะไม่คิดในแง่ร้ายเกินไปหน่อยเหรอคะ เขาอาจจะช่วยเราจริงๆก็ได้นะ ช่วยยังไงวะ เฮ้ๆ ฉันน่ะกลายเป็นลุงแก่ๆที่ไม่เชื่อในความปรารถนาดีของคนอื่นไปแล้วอะค่ะ เพราะการไม่เอะใจอะไรเลยทำให้โรงเรียนของเราต้องอยู่ในสภาพนี้ยังไงล่ะ เงียบแป๊บนึง ถ้างั้นก็ จะพูดยังไงดีล่ะ ในหนึ่งวันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ ใช่ แล้วมันก็สนุกมากเลยล่ะ มีแต่รุ่นพี่ชิโรโกะหรือเปล่าที่สนุกอยู่คนเดียวค่ะ <laughs> ฉันก็สนุกมากเลยค่ะ โอ้ คุณเฟา พวกเราเป็นหนี้บุญคุณเขาแล้ว อย่าเรียกฉันแบบนั้นเลยค่ะ หัวหน้ากองกำลังหน้ากากมิสุกิ ทุกคนคะ แบบนี้คุณฮิฟูมิลำบากใจเอานะคะ เอาเป็นว่าขอให้แก้ปัญหากับกันได้เร็วๆนะคะ แม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยก็ตาม แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน ทุกคนพยายามได้ดีมากค่ะ วันนี้กลับไปพักผ่อน แล้วมาเจอกันวันพรุ่งนี้เถอะค่ะ เลิกประชุมได้ จบ ตอนต่อไปเมฆฝนที่ดำทมิฬ ครับก็ขอขอบคุณคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย